ไขมันสูงโคงเคงมึนตึงที่บ่าไหล่ค่ะ
ค่ะ
ไปหาหมอเนี่ยครั้งไหนก็หกร้อยห้าร้อยก็ดำเนินชีวิตไปอย่างนั้นไหวภาวนานะขอให้เจอสิ่งที่ดีๆ
ค่ะ
<laughs> ก็เจอจริง
ค่ะ อ๋อ ก็เจอจริง ๆ ก็คือสินค้าตัวนี้เหรอคะ
เออเจอจริงๆนะ ค่ะ เค โอ นี่แหละค่ะ
อืม อืม
กินอูดีมากๆเลย มันจะไม่ตึงเลย มันจะไม่นี่เลยอ่ะเพราะมันดีอะลูก
อืม ค่ะ มันดีเนาะ
เพราะแม่เป็นน่ะแม่รู้อ่ะคนศีลคนธรรมไม่โกหกแล้วเนี่ย
ค่ะ อา
ใกล้วัดเนี่ยจบตรงนี้ละแม่ไม่กินอะไรแล้ว เพราะว่าจบตรงที่ เค โอ นี่แหละสาธุสาธุเด้อขอให้บริษัท
ว่าอ๋อ
เค โอ เนี่ย
อ
ดูแลสุขืภาพคนไทยทั่วประเทศเลย
ม
ความดันของผมมาปกติแล้ว ทุกอย่างปกติหมดเหมือนคนธรรมดาแล้ว
ค่ะ มันคุ้มค่าไหมคะกับการที่เราลงทุนเพื่อดูแลสุขภาพ
มันก็คุ้มค่าฮะ
ค่ะ
คือเราจะกินตลอดชีวิตมันก็ไม่มีปัญหาทานไปเลย
อืม
ผมกล้ารับรองได้เลยว่าดีจริงๆ
ค่ะ
คือมีความสุขในสังขารและร่างกายครับ หน้ามืดไม่มีเวียนหัวไม่มีเหมือนกับเราไม่ได้เป็นอะไรถ้าหากว่าพี่น้องผมเป็นเรื่องอะไรเป็นเนี่ยผมก็จะให้กินนะ
ค่ะ
มั่นใจเลยว่าตัวนี้ดีจริงๆ
อืม
ปวดไมเกรนบวกกับความดันไขมันปวดมากเลย มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อืม
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะมันทรมานมากคิดว่ายังไงก็คงจะหายาก
อ๋อ ใช่ไหมคะ
เพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น เป็นมากมันเบลอแล้วก็ตาผ้ามัวแล้วก็เป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะอืม
พอได้ตัวนี้ไปปรากฏว่ามันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยจนหลวงพ่อบอกโอ้โหมันวิเศษไหมหายเลยเป็นคน
อืม อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย มั่นใจเลยว่าตัวนี้ดีจริงๆ
อืม
แค่สิบเม็ดหายเลย
แค่สิบเม็ดเองเหรอครับแม่
แค่สิบเม็ดหมอตรวจว่าน้ำในหูไม่เท่ากันทรมานมาก เกิดมาอายุหกสิบห้าแล้วมึงจะเป็นนี่ มันเหมือนกับกงจักรอยู่ในหัวเราอะมานั่งเล่นโทรศัพท์เลื่อนไปเจอยาตัวนี้มั่นใจยาตัวนี้สั่งเลย อยากกินให้ร่างกายมันหาย ต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว พอทานแล้วก็หายอะแค่สิบเม็ดหายเลย
แค่สิบเม็ดเองเหรอครับแม่
แค่สิบเม็ด
บ้านหมุนแล้วก็วูบสิบเม็ดเนี่ย
สิบเม็ด
สิบเม็ดก็หายมาเจอยาตัวนี้ก็เลยมาลองกินดูก็หลังจากที่นอนมาสองเดือนเต็มๆมากินยาตัวนี้บ้างความดันก็ลดอายุเยอะแล้วถือศีลแล้วผิดหรือถูกกินดีหรือไม่ดี
จ้ะ ได้ อ๋อ จ้ะ
ท่านไม่เคยกินก็ลองใช้ดูก็ได้ตัดสินใจนิดเดียวเอง
อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆครับผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆแต่ผมได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดีจริงๆครับความดันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลงไขมันก็ลดลงมั่นใจครับมั่นใจผลิตภัณฑ์ เค โอ
เดินไม่ได้
ติดเตียงมาสองปี
สองปีตั้งมาได้ยาตัวนี้
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณมากครับที่ทำให้ย่าเดินได้
มันดีกับว่าดีเนาะมันเฮาคนเฮาแก่เรามาโกหกเขาบ่ได้นะต้องเอาเรื่องจริงถ้าไผมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนที่ว่าลูกบ่ใครได้เนี่ยอย่างบ่ใครได้เมาหัวเวียนหัวเนี่ยเฮ้ยสั่งตัวนี้ไปกินเจียผมว่าถ้ามันบ่ได้ผลก็มาด่าผมที่บ้านก็ได้เด้อ